บอลตายทุกคนพี่บอล
เออเอาด่า
สามคำคำด่า
จิกนะบอกก่อนเลย
อ่าปิดไมค์ครับทุกคนเจอกันใน Game
ครับ
กูแตกแน่นอน เอออีแอปเปิ้ล ไอ้
อ้าวไปสองแล้วเช็คกด emergency
คือมาเช็คที่ห้องไอ้นี่ไงมาเช็คที่ห้องชีพจรอะแล้วปรากฏว่าเดี้ยงไปสองก็เลยกด
ขอพูดแป๊บนึงไวๆหนูเช็คกล้องแล้วหนูเห็นพี่โซดากระโดดลงหลุมค่ะ
เดี๋ยว
เห็นจริงๆแต่หนูอะหา emergency ไม่เจอ
ทำไมใส่ร้ายป้ายสีกันอย่างเงี้ย
หนูอยู่ห้องกล้องตลอด
เลมอนยืนสอง
เอ๊ยยังไงเขามุดท่อไปฆ่าคนอื่นหรือเปล่าแล้วมาโยนให้ผมเนี่ย
ตอนแรกถ้าไม่ใช่หนูหนูประกันหัวเลยถ้าไม่ใช่หนูให้โหวตตัวเองเลย
อย่างเงี้ย
เลมอนเลมอนผมผมอยู่กับเลมอนบ่อยมาก ผมรับประกันว่าเลมอนไม่ได้เป็น
แล้วหนูไม่กล้าออกห้องเมื่อกี้หนูไม่กล้าออกห้องเมื่อกี้เพราะหนูกลัวตัวเองโดนฆ่าเพราะหนูดันเห็นพี่โซดาโดดโดดหลุมพอดี
ผมเห็นป๋าโดดท่อแล้วผมวิ่งจะไปทุบ emergency แล้ว
ไม่ทันเดี๋ยววิ่งตามไปเชือดปิดปากเลย
ผมกำลังจะวิ่งไปทุบโต๊ะแล้วอ่ะ
ฆ่าปิดปาก
ใครกดแล้วอ่ะ
ปิดไมค์
ปิดไมค์ครับปิดไมค์ปิดไมค์
อีกแล้วเหรอ
เอ้ยเอ้ยกูว่ากูโดนฆ่าก่อนอีกแน่เลยอะ
Have a beautiful time.
Oh shit.
เรียบร้อยไปสองศพ
แล้วเป๊กไปทำอะไรมา
นี่ไงก็ทำ quest เสร็จก็เดินมาผ่านสีเหลืองมาพอดี
แล้วทำไมแล้วทำไมเป๊กถึงเดินตามพี่กลับมา
ฮะไม่ตอนแรกผมอยู่กับพี่ตอนแรกผมอยู่กับพี่โซดาร
อ cooldown รอ cooldown
โอ้โหอย่างชอบเลย
อ่าเมื่อกี้
ศพอยู่ตรงไหนอะ
พี่พี่
ก็ไม่รู้ดิ
พี่โซดาพี่โซดาหนูเจอศพไอ้เบนซ์อะอยู่ตรงห้องดูดาวอะพี่คือไม่ใช่ตรงห้องดูดาวไอ้ตรงที่มันเป็นด้านซ้ายของห้องดูดาวอะมันจะเป็นที่มันเป็นเหมือนแบบเป็นจรวดอยู่อะพี่จำได้ปะ
ห้องไอห้องตำรวจห้องตำรวจ
เอ้าเบนซ์กำลังขัดจรวดเหรอ
ทางขวา
ก็หนูว่าเจอหนูว่าเจอไอ้
ไม่ผมอยู่ตรงกลางอ่ะเขาวิ่งขึ้นมาจากข้างล่าง
ไม่แต่หนูเจอไอ้เป๊กเดินออกมาจากไอ้ตรงห้องดูดาวอะแล้วหนูพอหนู
อ่านั่นไงผมผมผมทำทำข้างล่างเสร็จ
ก็กูถึงถามมึงอยู่ไงว่ามึงอะเดินตามกูกลับมาทำไม
ชอบไปไอโอ
อืม
เชี่ย
แล้วไอโอนี่ใครอะ
บอสไง
อ๋อ
แล้วบอสทำ quest อยู่ใครมาส่งใส่บอส
พี่โซดากระโดดลงท่อ
พี่พี่จะโดดหลุมโชว์หนูไม่ได้นะ
โดดหลุมโชว์ไม่ได้
อะไรเกิดอะไรขึ้น
พี่โดดหลุมโชว์หนูได้ไงเนี่ยพี่โซดา
ผมโหวตบิ๊กตู่แล้วกัน
เอาเฮ้ยเอา
ยังไงก็ดีโซดา
ชาติหน้าตอนบ่ายๆเลยพี่เด้อ
บิ๊กตู่ไปบิ๊กตู่วิ่งตามผม
คนนึงมันอีกคนนึงกูว่าใช่ นี่ไง บอกแล้วสงสัยถูกคน
บิ๊กตู่ชัดเจน
ใช่หรือเปล่าชัดเจนนะ หมดเห็นอะไร ผมไม่อยากเป็น
บอกแล้วบิ๊กตู่เป็น
ขับ imposter เป็นหนึ่งเลย ไม่ไหวว่าสองคนไม่หยิบเยอะไป
เมื่อกี้หนูก็บอกแล้วไม่มีใครเชื่อ
แต่ไปโดดทำไมผมก็รอฆ่าสองคนพร้อมกัน
บอกแล้วว่าโซดากับบิ๊กตู่นี่แหละ
ผมโดดเล่นไง เดี๋ยวมันเกมมันง่ายเกิน
ไฮะ เย้กูได้เป็นอันนี้สักที โอ้ยกูอยากเป็นอันนี้มานานแล้วโอ้โหแต่ดูมุมมองซะก่อน เฮ้ เราเป็นหมีเราเป็นหมี นะ โอ้โหไฟเลยแค่นี้ น้อยเหลือเกิน อ้าวใครตายอ่ะอีเค้ก
เจอศพคุณเค้ก
อ้าว
อยู่ใต้ห้อง report อ่ะ
ใต้ห้อง report ตรงไหนวะ
ห้องอะไรวะ
ก็มาดูแอดมินก่อนก่อนที่จะไปแก้ไฟ
พี่โซดาอยู่ไหนครับพี่โซดา
อยู่ตรงห้อง โอ ทู อ่ะผมลงมาทำ quest เนี่ยปกติผมวนๆอยู่ตรง ซี ซี ที วี อ่ะไม่ใช่คนเดียวเอง ยังมีเวลาเยอะ
ยังมีใครเอ่ย มีใครอ่ะไปเจอในเกมฮะ
พี่บอลตายดูห้องแอดมินดูห้องแอดมินพี่บอลตายทุกคนพี่บอลตายพี่โอ้โหต้องหนีแล้วห้อง weapon นี่ไง เออหนูเจออยู่ตรงห้อง weapon ค่ะข้างล่างอ่ะที่อยู่ซ้ายล่างจากไอห้องชีพจรนะคะคือหนูเดินมาดูเพราะว่าหนูไปเช็คชีพจรแล้วหนูเห็นพี่บอลตายแล้วหนูก็เลยเข้าไปดูแอดมินแล้วเห็นศพเห็นว่ามีคนอยู่ตรงเนี้ยก็เลยเดินมาดูแล้วก็เจอศพค่ะ
คือตอนไฟดับอ่ะพี่พี่โซดาวิ่งไปคนแรกเลยนะแต่บอสไปถึงห้องไฟบอสไปถึงคนแรก
โหวตพี่โซดาแล้วกัน
อย่ารังแกผมผมไม่ทำ quest นะที่เหลือ
โหวตเลย
โหวตผมทิ้งอ่ะ
เอางั้นเลยเหรอ
จะทำร้ายผมไม่ได้นะ quest ไม่เสร็จนะเดี๋ยววิ่งไปด้วยกันเลยก็ได้ไปเดี๋ยว เพิ่งมาถึงเองอะไรวะเนี่ย
บ๊ายบาย
โคตรเป็นเอกฉันท์
นั่นแหละ ตั้งหลายครั้งแล้วส่งข้อมูลให้บอส
ทำถูกแล้วค่ะคุณ
อะไรวะเนี่ย
แม่งเอ้ยเมียที่ไหนเรามีขอ
เป๊กเป๊ก
เป็นไหมครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยมึง มึงอยู่กัน
ใครอยู่กับสีชมพูเป็นคนสุดท้ายครับมีใครเห็นบ้าง
ไม่เห็นค่ะ
ล่าสุดผมเดินตามคุณเค
กดไล่ดูรอบสองไง
ฆาตกรยิ้มแง่งๆแล้วคนเถียงกัน
อะไร
พี่โซดามีความเห็นยังไงบ้างครับ
ใครโยนไว้ผมคนนั้นเราเป็น
เออไม่ใช่ผมไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าหน้ากากอีกาดำน่าสงสัย
ถ้าใครฆ่าผมคนนั้นก็เป็นอ่ะเอาง่าย
ว่าหน้ากากอีกาดำ
งั้นหนูขอ skip แล้วกันนะ
เดี๋ยวผมจะตะโกนดังๆเลย
ไม่รู้จะเลือกใครอ่ะ
ปาปา skip ก่อน
บางทีจะ ไม่รู้ศพอยู่ตรงไหนอ่ะนี่คือปัญหา
เรียกนิวจิตสัมผัสมาดีป่ะเนี่ย
ถ้ารู้ว่าตกอยู่ตรงไหนมันก็ง่ายหน่อยจะได้จับพิกัดถูก
อย่างนี้ไม่ดีใช่ไหม
ไม่ดีไม่ดีรีบไป
ปิดไมค์ครับ ไอ้ไอ้ ไอ้